น้ำฟ้า วิถีกองถ่ายหน้าร้อนค่ะ
ครับผม สุดยอดมาก อะไรคะ ไปคีนเหรอคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบโมงห้าสิบสองและ ใครเพิ่งมา
ไม่กล้าออกมาเลย
นางตัวดี สวัสดีครับ กี่โมงแล้วครับ นัดกี่โมงครับ
คิวเปิดกล้อง
วันนี้เป็นไงคะวันนี้ วันนี้เรามาถ่ายที่ไหนคะ
คิวเปิดกล้อง และตอนเย็นก็เป็นปิดกล้องเลย
นาเกลือ
เป็นการทำงาน
ถ่ายโฆษณานะ
เร็วๆถามคนนี้ดีกว่า
พรีเซนเตอร์
เป็นไงคะอากาศดีไหม
นาเกลือ
อากาศ อากาศแสบดี
ยังมีชีวิตรอด
ถ่ายแม่ด้วยสิแม่หันกล้องเข้าหาแม่
ไม่
ได้ค่ะ
ไม่ชอบออกสื่อ พี่ฟ้า พี่ฟ้าหันมา
พี่ฟ้ากับพี่ม่วง
อัน อันนี้พี่ม่วงใช่ปะพี่ฟ้ากับพี่ม่วง แล้วข้างหน้า ฝดไฟ
เมื่อวาน จะดูละคร เขาเปิดปกติ
อุ้ย
สีชมพูเลย
อุ้ย
เธอทำอะไรน้อง
ไอ้ฉันกำลังดมน้องอยู่ว่าน้องอยู่ โอ้ไม่ยากทำไมเธออร่อยอย่างเงี้ยล่ะ
เจ็บไหม
เจ็บไหมคะ
จริงเหรอจริงเหรอ
ไม่เจ็บ เจ็บ แล้วให้เซลกัดคืน อุ้ย อุ้ยน้ำลาย ไม่น่าเลย
นี่ร้องธุรกิจร้อง
เนี่ยร้องธุรกิจ
ยังไง ร้องไห้ให้ดูหน่อย
เรียบร้อย
ก็ได้ร้ายนักนะ
อุ้ย น่ารัก
โอเคไปเราย้ายไปข้างหน้าจ้าตอนเจ็ดสามเจ็ดสามเก้า
หนูสยบหมูได้ ไปคีละ
ไป
ไป
นี่ แย่งซีนแล้วแย่งซีนแล้ว ไม่เอาดีกว่า